มาเที่ยวลั่วหยางเองทุกคนคือนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเที่ยว แล้วก็มีปั่นจักรยานนิดหน่อยสำหรับวัดไกลๆแล้วก็มีนั่งแท็กซี่ที่หนึ่งคือต้องบอกว่าเมืองลั่วหยางเมืองที่เที่ยวง่ายแล้วถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะเมื่อห้าปีก่อนจอยมาแล้วรอบหนึ่งแล้วทีนี้พอมารอบนี้รู้สึกว่ารถไฟฟ้าเขาขยายเยอะแล้วอะแล้วก็
洛阳轨道交通提醒：
บางเส้นอะเหมือนจะไปอีกด้วย
本次列车开往红山站方向，
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูแผนที่ของรถไฟฟ้าเมืองลั่วหยางนะว่าสามารถเที่ยวเองได้ยังไง
前方到达石家湾站。
เที่ยวด้วยตัวเองง่ายๆที่ลั่วหยาง หลงเหมิน พอเราลงรถไฟหลงเหมินเนี่ย หลงเหมิน สื่อคูจะอยู่ตรงนี้ทุกคนถ้ำผาหลงเหมินน่ะ ตรงเนี้ยเรานั่งรถไฟมาตรงนี้ ตรงเนี้ยคือวัดกวนอูนะทุกคน ใกล้จริงๆใกล้ทางเข้าวัดมากเลย จะมีรถรับจ้างไปส่ง หรือเราเราจะเช่าจักรยานปั่นไปก็ได้ ตรงนี้วันนี้จอยปั่นจักรยานไปนะ ดังนั้นก็ไปได้เหมือนกัน หรือจะแท็กซี่ก็ได้ หรือจะรถเมล์ตรงบริเวณนี้มาก็ได้ เสร็จแล้วที่เที่ยวต่อไปที่เที่ยวเองได้ทุกคน มาตามเส้นนี้ ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ทุกคน และตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เมืองเก่า เสร็จแล้วมีที่เที่ยวอีก ตรงนี้มีนิดเดียว แต่ตรงเนี้ยคือซุ้มเมืองเก่า เป็นวังเก่า แล้วก็ จะมีตัวของเมืองเก่าอยู่ตรงนี้หน่อยนึง และตรงเนี้ยคือตลาดกลางคืนทุกคน แล้วก็มีเมืองเก่าด้วย สำหรับคนมาเที่ยวนะ เนี่ยรถไฟฟ้ามาเองได้หมดเลย และวัดม้าขาวทุกคน มาสุดนี่ อันเนี้ยเป็นอันเดียวที่ต้องนั่งแท็กซี่ ในเส้นทางเที่ยวนี้นะ ถ้าเที่ยวเมืองลั่วหยางเนี่ยนั่งแท็กซี่ปกติจะมีแค่วัดม้าขาวตรงนี้ วัด ที่ไว้เก็บศีรษะท่านกวนอูตรงนี้ และก็ ถ้ำหลงเหมินตรงนี้นะคะ ที่มักจะนั่งแท็กซี่กันสามที่